ครับวันนี้ทำไมได้มาไกลยัง
ก็อยากเปลี่ยนเส้นทางดูเนาะ
<laughs> โอ้ผมเป็น เอฟ ซี พี่ที่ว่าพี่ไปออกที่บุรีรัมย์อ่ะ
ครับผม
อ่าอะไรนะช่องพวกรถดำอ่ะครับ
ครับผมของรถดัมซิ่ง
เป็นไงบ้างครับ สบายดีเนาะ
ก็สบายดี แต่หากินยากหน่อย
<laughs> เนาะ
เพราะว่า
นี่แหละแต่แถวนี้ก็กวดเยอะอยู่นะพี่
เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี
ครับ
แต่ก็ต้องสู้
วันนั้นผมก็เห็นพี่นะแต่ว่าผมตามพี่ไม่ไม่เจอหลายหลายวันแล้วพี่
ก็ ก็มาหลายวันแล้วแหละตอนแรกก็นอนอยู่นั่นแหละรถติดสองวัน
อ๋อ โอ้แล้วแล้วเครื่องเป็นไงบ้างครับตอนนี้เห็นเครื่องที่ว่าเครื่องเปลี่ยน
เครื่องก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็พอไปได้อยู่
อืมโอ้ นี่พี่เป็นคนดังแล้วนะครับเนี่ย <laughs> แล้วแล้วมี
มันก็
เอฟ ซี เยอะไหมครับ
ก็มีบ้างอยู่
มี มีไหมโอเคครับโอ้
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนบ้างไม่รู้แต่เขาก็มาอยู่สองสามคน
เออ ครับ ครับ น้องน้ำไปซื้อเอ็มร้อยมาให้พี่หน่อยสองขวด ใช่ใช่ เอออันนี้ตัวเล็กเนาะ
ครับ
ตัวเล็กตัวเล็กครับพี่น้อง นี่ครับตัวเล็กเอ้ย เอฟ ซี เอฟ ซี ทั้งตัวเล็ก เอฟ ซี ทั้งพี่วงเลยครับ ครับ รถ เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายรถได้ไหมครับ
ครับได้
อ่าครับ <laughs> เหนื่อยไหมครับวันนี้
เหนื่อย
มามาไกลใช่ไหม
เนี่ยก็รอบเมืองดูนะครับรอบเมืองหาของแต่ก็ไม่ค่อยได้หรอกก็วิ่งหาดูเนาะอยู่เฉยๆก็ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้
โอ้ ครับครับ ครับ ครับ อืม ใช่ใช่ไหมครับ
ก็ลองวิ่งดู
ครับ
เพราะว่าไม่ค่อยมีก็คนหาเยอะ
อืม
ว่าจะลองวิ่งทางนี้ดูว่ามันจะพอได้ไหม
เผื่อเผื่อเมียเนาะครับ
เผื่อมันมี
อันนี้ผมก็ขอไปลงช่องหน่อยนะครับเผื่อ เอฟ ซี เขาอยากติดตามพี่อีกอะไรเงี้ย
ครับ
มีคนมาถ่ายไหม คน
ก็เขามาให้ของอยู่แต่เขาไม่ค่อยได้ถ่าย
ครับนี่นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ <laughs>
เพราะว่าเขามาเขาก็ไม่ค่อยถ่าย
ครับ ใช่ไหมครับ ขายช่องผมเล็กๆเองไว้ลงช่องเผื่อ เอฟ ซี คนที่เขาติดตามพี่วงอยู่อยากอยากติดตามพี่ไงครับ
ครับ
ครับ
แต่ก็
แล้วแล้วนี่ไปไหนต่อครับนี่
ผมว่าจะไปมุกดาหารนะครับ
ไปมุกดาหารโอ้รถจะไปไหวไหมครับนี่รถ
ครับ แต่
ก็ค่อยเรื่อยๆเนาะ
ดูเหมือนมันจะมีตะเนินเยอะใช่ไหม
ครับครับ
เนินเยอะไหม
น่าจะไปเรื่อยๆเนาะ
ถ้าไปเรื่อยๆมันได้อยู่ดอก นี่ก็
เอา
ก็ร้อนก็พักเอา
ครับแล้วได้ขายลูกโป่งอะไรไหมครับตอนนี้
ยังไม่ค่อยมีงานอะไรก็เลยไม่ได้ขายตอนนี้ก็หาแต่ของเก่า
โอ้ครับครับครับ ครับครับ
พอได้ค่ากับข้าวเนาะ
ครับ
ค่าน้ำมัน
ครับ อืม
ก็ไม่รู้จะทำอะไรกินละ
ครับ
<laughs> อยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้ก็
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ดิ้นรนดู
ใช่ครับ ผมเห็นในช่องไงช่องใหญ่เขาลงกัน
ครับ
ผมก็ติดตามพี่นะติดตามตั้งแต่ แรกๆเลยตั้งแต่พี่ไปอ่าไปเจออ่าเสียตินนะนะ เสียตินแกก็ แล้วก็ไอ้น้องแซมมันก็ตามถ่ายพี่ตลอดใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ ก็ช่วยเหลือกันเนาะพี่เนาะครับ
ครับก็ธรรมดาอย่างนี้แหละมัน
ครับครับ <laughs> มีมากก็ช่วยมากมีน้อยก็ช่วยน้อยนะพี่เนาะ
ตามกำลังเลย
ครับครับใช่ครับใช่
ก็คือถ้ามากก็บางทีก็ไม่ไหวหรอก
ใช่ครับใช่ รถรถนี่ยังหนักเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ใกล้เคียงอยู่ครับ
อืม
ใกล้เคียงกันเดิม
ครับครับ
เพราะว่าบางอย่างมันก็ขายไม่ได้ผมก็ต้องแบกไป
อ๋อมันเป็นของสำคัญอะเนาะพี่เนาะ
ไม่คือพวกพลาสติกใหญ่ๆเขาไม่เอาผมก็จำเป็นต้องแบกไปอีก
ครับ ครับครับครับ
เพราะว่าอยู่นี่เขาว่ามันโรง ของโรงพลาสติกเขาไม่เอา
อ๋อ
ผมก็แบกไป
ก็แบกไปนี่ไปมุกดาหารแล้วต่อไหนครับนี่
ว่าจะไปถึงธาตุพนมแต่ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าถ้าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ
อ๋อ ครับชิวๆไปเรื่อยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ชิวๆไป
จนกว่าจะออกพรรษากว่าจะมีงาน
ครับครับครับ
เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าพรรษาไม่มีงาน
ครับ ครับ งานเราก็ มันถ้ามันมีงานมันก็รายได้มันก็น่าจะดีขึ้นหน่อยนะ
มันก็จะได้ขายบ้างเราก็ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน
ครับ ครับแล้วตามตลาดนัดคลองถมอะไรเงี้ยครับ
ไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะด้วยแล้วก็ทุนลงตอนนี้ก็ไม่ค่อยมี
โอ้ ครับครับ
ต้องหาทุนก่อน
ครับ
เพราะว่าลงทุนก็ต้องซื้อของเนาะ
ครับครับ
บางทีก็ต้องวิ่งลองวิ่งดูก่อนเผื่อมันจะมีบ้างได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับ ก็หาไปเรื่อยๆเนาะพี่เนาะ
ครับเพราะว่าไม่เคยมาไม่รู้ที่ไง
ชีวิตคนเราเนาะ ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าตรงไหนมัน
ใช่
มีบ้างไม่มีบ้าง
นี่ผมเห็นพี่ผมก็รีบวิ่งมาเลย ผมดีใจมากเลยเจอพี่โอ้ย
ครับ
เอฟ ซี เลยครับ
วนรอบเมืองมาแล้วก็มันร้อนผมก็เลยมาจอดพักก่อน
ครับ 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 จอดเล่นก่อนได้ครับ
ครับ ให้มันเย็นสักหน่อยหนึ่งรถหาก็ก็เยอะอยู่เขาวิ่งสะดวกอยู่บ้านก็อยู่แถวนี้เนาะเพราะว่าเขาไม่หนักไง
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับของเรารถหนักครับ
ถ้าผม รถหนักก็ เปลืองหน่อยแล้วก็ทำยังไงได้เนาะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีที่ลงไว้
ใช่ครับใช่ เอาไปไหนแล้วตัวเล็กไปไหนแล้ว
เข้าป่าเข้าอะไรชอบเล่นในป่าอะไร
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป รีวิวรถหน่อยนะพี่นะครับครับ
ครับผม
<laughs> นี่นะครับพี่น้องผมก็เจอพี่วงนะครับ นี่นะครับรถพี่วงนะครับพี่น้อง โอ้รถแกก็หนักเหมือนเดิมนะครับนี่เครื่องที่เสียตินแกซื้อมาให้นะครับ พี่ที่ เอฟ ซี ของเสียตินซื้อมาให้ครับพี่น้องก็ยังอยู่ดีนะครับใช้ดีเหมือนเดิมครับแต่แกก็ซ่อมบำรุงไปเรื่อยครับ นี่ครับโอ้สามล้อพเนจรครับ นี่ครับ สุดยอดครับนี่รถคันนี้ไปถึงไหนต่อไหนครับพี่น้อง อันนี้ที่นอนแกนะครับที่นอน ที่นอนแกครับนี่ มีโซลาร์เซลล์อย่างดีครับ แกอันนี้แกก็จะไปมุกดาหารต่อนะครับ อืมเป็นรถพ่วงนะครับ รถพ่วง พ่วง ชีวิต ก็ต้องดิ้นกันไปครับพี่น้อง สู้กันไปเรื่อยๆ ผมก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาความติดตามความเคลื่อนไหวของ พี่วงแกมาให้พี่น้องดูนะครับครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ